ไปที่ลิเวอร์พูลบ้างเมื่อวาน
สู้
น้องกุ๊กกิ๊กก็ดู
อุ้ยสนุกสนานแล้วหนูรู้สึกว่านูนเยสนี่เป็นอะไรที่แบบ
เขารักลิเวอร์พูลไปแล้วตอนเนี้ย
เออ
ใช่คือปั่นสวยมากลูกสองอ่ะลูกที่ได้แชมป์อ่ะลูกที่ได้แบบ
โอ้โห เขามัน อันนี้ลูกที่ชนะใช่ไหม
เออลูกที่ชนะ
ครับ
ก็เปลี่ยนตัวลงมานะครับลิเวอร์พูลก็ใช้นักเตะชุดผสมแต่ว่าโซโบสไลลงซาร่าลงนะ
ชุดผสม อืม
ครับ
ตัวจริงคือตอนนี้ขุมกำลังของลิเวอร์พูลมันใหญ่พอที่เจอร์เก้นคล็อปเขาจะเรียกว่าหมุนพี่ว่าเจอร์เก้นคล็
อืม เลือก
คือ
อปเนี่ยเขาหมุนนักเตะสนุกเลย
เอาใครลงก็ใช่ต้องบอกแบบนี้เอาใคร
ใช่ เนาะ
ใช่
ลงก็เล่นดีนะอัน
ใช่ใช่
ฟอร์มดีกันทุกคนอ่ะ
นี้ rotation แทบไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะ
ใช่แล้ว
อืม
เออ
ซาร่าลงโซโบสไลลงเนี่ยถือว่าผิดคาดนะกับถ้วยเนี้ยปกติมันต้อง
ตอนแรกนึกว่าจะพักก่อน
พักใช่แต่ว่าด้วยโปรแกรมด้วยเพราะว่าโปรแกรมของลิเวอร์พูลมันไม่ยากเดี๋ยวกลับไปเจอลูตันซึ่งก็
อืม ค่ะ
มันอยู่ในวิสัยที่ชนะได้อะไรแบบเนี้ยไม่ได้เป็นงานหนักทีนี้ลิเวอร์พูลก็
อืม
ขึ้นเป็นเต็งหนึ่งนะบุกไปชนะ บอร์นมัธ 2-1
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าก็มันก็เต็มกลืนเหมือนกันนะต้องไปได้ประตูชัยจากคือยิงนำก่อนแล้วโดนตีเสมอแล้วเนี่ยนูนเยสเปลี่ยนลงมายิงประตูชัยใช่ไหม
ใช่ ก็แอบมีความทุลักทุเลบ้างเล็กน้อยเพราะว่าด้วยสภาพอากาศด้วยอ่ะ
โอ้ ด้วย
ลมก็แรงฝนก็ลงเม็ดอีกอะไรอย่างเงี้ย
บอร์นมัธเขาอยู่ทางใต้เลยสุดติดทะเลเลยลิเวอร์พูลเนี่ยขากลับจริงๆต้องขึ้นเครื่องนะ
อืม
ใช่
ปรากฏเนี่ยสภาพอากาศไม่ดีมีพายุ
เขายกเลิก flight หมดเลย
ต้องนั่งรถบัสกลับ
อืม
400 กว่ากิโลเมตร
โอ้ธรรมดา
มันก็ไม่เหนื่อยหรอกมั้งอย่างเรานั่งรถทัวร์ไป
สี่ อย่างบอลบ้านเราเนี่ย400กว่ากิโลเมตรอ่ะคือก็นั่งรถกัน
เหรอ
นั่งรถทัวร์กันเหรอ
ปกติ
<laughs> ประหยัดงบ
แต่ที่อังกฤษเนี่ยคือ
ไม่ได้
400กว่ากิโลมันไม่ใช่
โอ้
มันไม่
ต้อง
นะ
ได้
ขึ้นเครื่องต้องขึ้น
เออ
ต้องขึ้น
เครื่อง
ขึ้นเครื่องใช่
เครื่อง
ในส่วนของเราก็
แหมบอกไม่เหนื่อยเลยแต่พอลงรถมานี่คงแบบว่าอะไรหลุดหมดแล้วอะ
คือเรามันก็อาจจะชินไงกับการเดินทางอุ้ยปกติบางพี่ไปบ้านยายอะไรเงี้ยก็นั่งรถตอนกลางคืนแล้วก็ เช้าก็ถึง
บ้านยายอยู่ที่ไหน
น่าน จังหวัดน่านแล้วเราจะชอบแบบถ้านั่งรถทัวร์เนี่ยตอน
อ๋อ
กลางดึกเขาจะแวะกินข้าวต้ม
เออ
อืม
เป็นข้าวต้มที่
ที่พิษโลกบ้างที่อะไรบ้างใช่ไหม
ใช่
มันก็จะอย่างต่อก็ขึ้นเหนือกับลำปาง
ใช่
กับบ้านบ่อยก็มันจะมีแวะจุดแวะ
อืม ใช่เออ
อ๋อ
กินข้าวต้มมันเราจะชอบแบบนี้ไงแต่นักบอลเขาคง
ค่ะ
คือเขาวิ่งมาทั้งเกมเออ
คงไม่ได้ลงมากินข้าวต้มอืม
กุยมึงชอบมึงก็ทำไปสิ
<laughs>
<laughs> เขาอยากกลับบ้านไปพักเร็วๆ
เออ
อืม
แต่เนี่ยก็ต้องนั่งรถกลับนะลิเวอร์พูลขึ้นเป็นเต็งหนึ่งนะกุ๊กกิ๊กนะครับก็อัตรา2-1ในบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของทางเมืองนอกเขาเนี่ยก็คือแทง 1จ่าย2เอา 1บาทไปแลก 2บาทถือว่า
ค่ะใช่ อืม แทงหนึ่งจ่ายสอง
อยู่ในระดับตัวเต็งนะเต็ง 2คือเชลซี
อืม แต่ว่าก็ เชลซีเนาะแทง2จ่าย7ไม่รวมทุนเหมือนกันแล้วก็เป็นเต็ง3เนี่ยจะเป็นนิวคาสเซิลนะคะนะที่เพิ่งชนะมาแทง1จ่าย4ไม่รวมทุน
ใช่
อืม
ก็ขยับมาก็เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นเอเวอร์ตันเป็นฟูแล่มแล้วก็มิดเดิลสโบรเต็ง7พอร์ตเวลเป็นเต็ง8คือเต็งอันดับสุดท้าย
อืม เต็งอันดับ
อืม
จะเรียกว่าเต็งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
สุดท้าย อืม
เพราะว่าอันนี้คือ หลังจากผลการจับสลากประกบคู่ออกมาแล้ว
ใช่นะคะ
นะครับ ประกบคู่ออกมาเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอกับเวสต์แฮม
ใช่ค่ะ
เวสต์แฮมนี่เขาชนะอาร์เซนอล
ใช่นะฮะ
นะ
อืมชนะค่ะ
โอเวสต์แฮมเล่นดีเหมือนกันนะเมื่อคืนอ่ะ
เล่นดีมากนำ 3-0
เล่นดี
เออ
เลยส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยจะไปเยือนเชลซีอันนี้ดูผลจับสลากนะ
อืม ค่ะ
เอเวอร์ตันจะเจอฟูแล่ม
อืม
แล้วก็พอร์ตเวลเจอโบโรดูดิ
พอร์ตเวลเจอ โอ
โอ้โห
พอร์ตเวล้เจอโบโรนี่คือมีทีมแบบลีกล่างแน่แน่นอนเข้ารอบรอง
อืม
เพราะเขาไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกทั้งคู่
ใช่ค่ะที่เหลือนี่พรีเมียร์ลีกหมดเลย
พรีเมียร์ลีกล้วนๆ
พรีเมียร์ลีกเจอกันเองด้วยนะครับแล้วก็เจอกันแบบสมน้ำสมเนื้อทั้ง3คู่
เออ
เออจริงจริง
นะพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะคือ
แล้วดู
อืม
ไม่มีคู่ไหนที่เหลื่อมล้ำกันเลย
เออ
เออนะฮะอย่างเอฟ
คือเอเวอร์ตันไปเจอฟูแล่มซึ่งฟอร์มอาจจะทีมด้วยผลงานก็อยู่ล่างๆทั้งคู่
ใช่
ค่ะ
อะไรประมาณนี้
นะฮะเชลซีเจอกับนิวคาสเซิลก็เป็นคู่ที่น่าดูน่าชมนะ
เออ ใช
นะฮะลิเวอร์พูลเจอกับ
่
อืม
เวสต์แฮมเนี่ยเวสต์แฮมก็ผลงานก็เริ่มกลับมาหลังจากเพิ่งสะดุดไป
แล้วดู พอร์ตเวลกับโบโลเขามือดีเหลือเกินแล้วไปจับเจอกันอีก
เนาะ
นะ
โอ
เออ้
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือการันตีได้แล้วแหละว่าในลีกรองลงมาจะเข้า
เข้าแน่นอน
ใช่
อืม
เข้าแน่นอนหนึ่งทีมอย่างนี้ก็สนุกแต่รอบรองนี่ก็เตะ2นัดนะปกติรายการเนี้ยเตะเย้าเยือนก็เตะบ้าน
อ๋อ
บ้านใครบ้านมัน
ใช
อ่ะอ่ะ
มีโอ่กาสอ่ะ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา